สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ผมมาเฝ้าสาว ผู้สาวกันหลายหลายอยู่บ้านสวน ตอนเช้ากับผู้หนึ่งบ่ายมากับผู้หนึ่ง หันมาทางพี่กับผู้หนึ่ง โอ้ย จะแม่นหลาย ผมแบบสลับคิวบ่ถืกเลยครับ นี่ ไอ้นี่จะลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ฮัลโหล น้องไร ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ เอามั่งเว้ย โป๊ะ โป๊ะ โอ้ย เห็นถือบ่ได้เลย ผีปอบอะน่ะ อย่าเฮ็ดเกิบข่อย กลับมาหาผู้นี้อีกเนาะ ผู้สาวก็หลายโพดพ่อ เฮ็ดจั่งใดดี ไป น้องไรเดอร์ หมั่นไส้ ไรเดอร์ไปแล้ว ไรเดอร์ไปแล้ว กูไปก็ได้เว้ย ไม่เงาะ รักของเฮา เราสามคน ไปง้อแหน่จักหน่อย เดี๋ยวก็บ่ให้ดมดากมื้อแลง ตามมาเบิ่ง ตามมาเบิ่ง อายุ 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 ที่รัก ที่รัก อ้าว ที่รักไปซะแล้ว น้องไร บุย น้องไร ไรเดอร์ ไม่ได้นอนแบบนี้อะเซ ไรเดอร์ ไรเดอร์ อายุ